ช่วงประวัติของเนยเนี่ยจะเริ่มต้นในยุคม.ปลายครับ แม้ว่าเนยจะอยู่ม.4 แต่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดพุไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเนย ทุกคนเนี่ยกลัวเนยกันมาก แต่ก็จะมีสาวๆหลายคนนะครับ ที่ทั้งกลัวเนยแล้วก็ชื่นชอบเนยไปด้วย
อารมณ์แบบผู้หญิงชอบคนเลวอะนะ
แต่พวกผู้ชายแทบทุกคนเนี่ยแทบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรือสบตาเนยเลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เสร็จแล้วเนี่ย ลูกพี่ใช้ห้องน้ำเฮ้ย ออกมา โอ้ช้าจังเลย กินข้าวอะไรในห้องน้ำปะห้องน้ำอะไรครับ
แล้วไม่มีใครเตือนเหรอ ครูอะไรเงี้ยเขาไปไหนกันนะเขาไม่เตือนกันเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ใจมันเซอีกครั้งอ่อนแอในหัวใจ